สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อนมาในหัวข้อ เรื่องราวความรักของเธอกับของฉันเหมือนกันไหม เราจะได้เห็นได้ยินได้ฟัง เรื่องราวความรักหลากหลายแบบ จากคนรอบข้าง จากเพื่อนฝูงเรา จากหนังสือ จากซีรีส์ทางทีวีบ้าง จากภาพยนตร์บ้าง หรือแม้แต่จากประสบการณ์ในอดีตของเรา นอกจากนี้มันยังมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก ที่เรามีกับพ่อแม่กับพี่น้องและเพื่อนของเรา บางทีมันก็มีความเจ็บปวด เราก็เก็บประสบการณ์นั้น ผนวกกับสิ่งที่เราสร้างใหม่ ให้เป็นความรักในแบบที่เราอยากจะให้มันเป็น เรื่องราวความรักที่เรามี มีอิทธิพลต่อการรับรู้ของเราต่อพฤติกรรมของคนอื่น มีอิทธิพลต่อการตีความเหตุการณ์ต่างๆในสัมพันธภาพ และมีอิทธิพลต่อการกระทำของตัวเอง ที่พยายามจะปรับคู่ของเราให้เข้ากับเรื่องราวความรักของเรา และเรามักไม่รู้ตัวว่าเรามีเรื่องราวความรักแบบนั้นๆ เรื่องราวความรักหรือ Story of Love เป็นแนวคิดของ Sternberg นะคะ เรื่องราวความรักมีได้หลายแบบ แต่ครูอ้อนจะยกตัวอย่างมาสัก10แบบนะคะ แบบแรก เรื่องราวความรักแบบเสพติด คนที่มีเรื่องราวความรักแบบนี้ จะเสพติดคู่ของตน ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคู่จะมีอาการคล้ายๆกับคนขาดสารเสพติด ก็ไม่ใช่ว่าเขากลัวจะอยู่คนเดียว แต่เขากลัวว่าจะไม่ได้อยู่กับคนคนนี้ แบบที่สอง เรื่องราวความรักแบบการเดินทาง คู่รักที่เห็นว่าความรักของเขาเหมือนการเดินทาง ที่มีหลายจุดหมายปลายทาง และทั้งคู่ก็เลือกด้วยกันว่า จุดหมายปลายทางอะไรที่เขาทั้งสองตั้งไว้ ทั้งคู่คิดว่าจุดหมายปลายทางไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะเขามีความสุขสนุกสนานที่จะเดินทางไปด้วยกัน ไม่ว่าเขาจะมุ่งไปในทางไหน แบบที่สาม เรื่องราวความรักแบบครูนักเรียน แบบนี้คนหนึ่งมีบทบาทเป็นครู อีกคนหนึ่งมีบทบาทเป็นนักเรียน คนที่อายุมากกว่าหรือมีวุฒิภาวะมากกว่ามักเป็นครู แต่ก็ไม่แน่เสมอไป และก็ไม่จำเป็นว่าคนเป็นครูจะมีอะไรต้องสอน แต่ทั้งคู่รับรู้ว่าความรักของเขาแบบนั้น คือคนหนึ่งมีบทบาทเป็นครู อีกคนหนึ่งมีบทบาทเป็นนักเรียน แบบที่สี่ เรื่องราวความรักแบบเสียสละ คนหนึ่งจะเสียสละให้อีกคนหนึ่งซ้ำๆและสม่ำเสมอ เขาอาจไม่ได้เสียสละจริง แต่เขารับรู้ว่าเขาเสียสละให้อีกคนหนึ่ง ความเสียสละจะคล้ายกับความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูก แบบที่ 5 เรื่องราวความรักแบบตำรวจ แบบนี้มีสองบทบาทที่เด่นชัด คือบทบาทของตำรวจ กับบทบาทของผู้ถูกพิทักษ์ คนที่เป็นตำรวจจะมองความสัมพันธ์ว่าเป็นความรับผิดชอบทางจริยธรรมที่จะต้องยึดถือเป็นกฎเกณฑ์ ซึ่งกฎเกณฑ์อาจสอดคล้องกับกฎเกณฑ์ทั่วไปของสังคม หรือเป็นกฎเกณฑ์ที่คนเป็นตำรวจสร้างขึ้นมาเอง และคนที่เป็นตำรวจจะทำโทษคู่ของเขา ถ้าคู่ละเมิดกฎความสัมพันธ์ที่ตั้งขึ้นมา แบบที่ 6 เรื่องราวของความรักแบบการทำสวน คนที่มีความรักแบบนี้ จะมองความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ต้องดูแลเอาใจใส่ เหมือนต้นไม้จะงอกงามเมื่อเรารดน้ำ ให้ถูกแสงแดด ใส่ปุ๋ย ถอนหญ้า และคู่ของเขาก็ต้องมีบทบาทดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันด้วย แบบที่ 7 เรื่องราวความรักแบบการปกครอง คือเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจระหว่างคนสองคนว่าจะเป็นแบบใด แบบแรกแบบอัตตาธิปไตย คนหนึ่งมีอำนาจทั้งหมด ตัดสินใจทั้งหมด และใช้อำนาจนั้นให้บรรลุผล แบบประชาธิปไตย ทั้งคู่มีอำนาจในการตัดสินใจร่วมกัน บางเรื่องคนหนึ่งอาจมีอำนาจการตัดสินใจมากกว่าอีกคนหนึ่ง แต่โดยรวมในความสัมพันธ์นั้น ทั้งคู่มีอำนาจการตัดสินใจพอๆกัน แบบอนาธิปไตย ไม่มีใครมีบทบาทในการแก้ปัญหาหรือตัดสินใจ ทั้งคู่ต่างก็คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายแก้ปัญหาหรือตัดสินใจ แบบที่ 8 เรื่องราวความรักแบบนิยายวิทยาศาสตร์ คนหนึ่งจะหาคู่ที่แปลกมาก หรือตัวเขาเองจะดูแปลกแยกและประหลาดจากคนทั่วๆไป และหาคู่ที่ชอบความแปลกประหลาดเหมือนๆกัน ถ้าความสัมพันธ์จบลง ตั้งใจเลือกคนที่แปลกๆ หรือเขาอาจรู้สึกว่าเขาเลือกคนแปลกโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบใด คนหนึ่งจะพยายามปรับพฤติกรรมของอีกคนหนึ่ง ตามความคาดหวังของตนเอง แบบที่ 9 เรื่องราวความรักแบบศิลปะ แบบนี้คนหนึ่งจะชื่นชมคู่ของเขาที่รูปลักษณ์ภายนอก เหมือนว่าเขาซาบซึ้งในศิลปะชิ้นหนึ่ง แบบที่ 10 เรื่องราวความรักแบบลึกลับ คนที่มีเรื่องราวความรักแบบนี้ จะรู้สึกอยากค้นหาตั้งแต่เริ่มนัดครั้งแรก ว่าคู่ของเขาจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นที่เขาค้นพบหรือเปล่า เขาจะพบข้อเท็จจริงและสิ่งประหลาดใจจากคู่รักของเขา คนส่วนมากจะเห็นว่ายิ่งนานวันความตื่นเต้นหรือการค้นพบจะน้อยลง แต่คนที่มีเรื่องราวความรักแบบนี้ ไม่ชอบให้เรื่องจริง หรือความลึกลับหรือความน่าตื่นเต้นลดลงหรือหายไป การที่แต่ละคนมีเรื่องราวความรักในแบบของตนซึ่งไม่เหมือนกับอีกคนหนึ่ง หรือไม่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่รักกัน แต่เป็นเพราะเขาตีความเหตุการณ์ต่างๆไปคนละแบบ และแต่ละคนก็ไม่เข้าใจเรื่องราวความรักของอีกฝ่ายหนึ่ง คนเราอาจไม่มีเรื่องราวความรักแบบเดียว แต่มีหลายแบบ กับคนหนึ่งเราอาจจะเป็นแบบหนึ่ง กับอีกคนหนึ่งเราอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เรามักพบเรื่องราวความรักที่คนส่วนมากมีคล้ายๆกัน และก็ไม่ใช่ว่าเรื่องราวแบบใดจะประสบความสำเร็จ คือมีความสัมพันธ์ที่ยืนยาว แต่ที่สำคัญคือทั้งคู่ต้องเข้ากันได้ ครูอ้อนคิดว่าคนเราทำอาชีพอะไร อาชีพนั้นๆมักจะกล่อมเกลาเราให้เป็นคนแบบนั้น คือ you are what you work คล้ายๆกับ you are what you eat แต่นี่เป็นเรื่องของการทำงาน อาชีพครูก็ชอบสอน อาชีพตำรวจก็ชอบรักษากฎ ใครไม่ทำตามกฎก็ถูกลงโทษ หรือคนที่เป็นศิลปิน ก็อาจชอบมองคู่ของตนว่าเป็นศิลปะชิ้นหนึ่ง นี่เป็นความคิดของครูอ้อนเองนะคะ จะจริงตามนี้หรือไม่ก็ต้องศึกษาวิจัยกันค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังมีเรื่องราวความรักของตนเองเป็นแบบไหน ก็เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ พิมพ์เป็นความคิดเห็นข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ เรื่องราววันนี้ถ้าท่านผู้ฟังเห็นว่าน่าสนใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครูอ้อนด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ